กลางดึก หกคนค่ะที่รวบได้แล้วโจรขโมยเบียร์เนี่ย
ได้แล้วเหรอ
เมื่อคืนนี้เลยตำรวจสภ.หาดใหญ่เข้าไปตรวจสอบรถกระบะคันหนึ่งนะคะที่จอดอยู่หน้าบ้านในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เปิดท้ายกระบะดูปุ๊บ ลังเบียร์เพียบ จับเลยจ้ะ หกคนถ้วน
ครับ
พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าบอกนะคะว่า ก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลก็มีการเผยแพร่คลิปที่คุณผู้ชมได้ดูเมื่อกี้นี้แหละที่มีกลุ่มคนเข้าไปลักทรัพย์งัดตู้คอนเทนเนอร์สินค้าขบวนรถไฟที่จอดอยู่ตรงสถานีรถไฟหาดใหญ่ตอนน้ำท่วมซึ่งข้างในเนี่ยมีเบียร์อยู่เต็มไปหมดก็ปรากฏภาพว่ามีกลุ่มคนงัดตู้คอนเทนเนอร์สี่ตู้ข้างในมีเครื่องดื่ม เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ลังมูลค่ากว่าสี่ล้านบาทโอ้ยคนเห็นเนี่ยคนหาดใหญ่เห็นก็ไม่สบายใจ คนนอกเห็นก็ก่นด่าเจ้าของธุรกิจเจ้าเจ้าของลังเบียร์หรือว่าเจ้าของคนที่เขาเป็นคนสั่งมาเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่โอเค ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยกลุ่มคนที่ก่อเหตุมีสิบคนมีนายออ่างเป็นคนสั่งการตอนนี้ยังตามตัวนายออ่างอยู่นะแต่ที่จับมาได้ตอนนี้มีหกแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าของบ้านที่เอาของกลางมาเก็บไว้นี่แหละค่ะจับได้ คาลังคาขวดเลยทีเดียวเพราะว่ามันอยู่หลังรถกระบะแล้วจอดอยู่ตรงบ้านเลยค่ะยึดมาได้ สี่ในหกเนี่ยถูกดำเนินคดีในสี่หมายจับข้อหาอื่น ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นข้อหาอะไรอยากรู้จังเลยอ่ะแต่เขาไม่ได้บอกแต่เอาเป็นว่ามีหมายจับสี่ข้อหา ส่วนอีกสองคนโดนดำเนินคดีฐานลักทรัพย์ซ้ำเติมบุคคลที่ประสบอุทกภัยซึ่งมันจะมีอัตราโทษสูงกว่าการลักทรัพย์ในสภาวะปกติ
การกระทำในภาวะที่เกิดอุทกภัยนะครับภัยพิบัติอย่างนี้ นะครับทางกฎหมายนะครับ ถือว่าเป็นเหตุอุกฉกรรจ์เป็นเหตุให้เกิดการ เพิ่มโทษนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะสื่อถึงพี่น้องประชาชนว่านะครับเราต้องรู้นะครับว่ากฎหมายมันควบคุมในเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทรัพย์สินไหนที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปเอา
นี่ค่ะลังที่เจอ
การกระทำในภาวะที่เกิด
อือฮึ
นึกว่าเปิดร้านชำมั้งคะ
อุทกภัย นะครับภัยพิบัติ
ถึงบอกจับได้คาลังคาขวดเลย
นึกว่า นึกว่าส่งออกไปขายนอกพื้นที่หรือเปล่า
นี่ไงพลตำรวจโทปิยวัฒน์ยังบอกด้วยนะคะว่าพื้นที่เขตแปดอ่ะเดี๋ยวขอทำความเข้าใจหน่อยนะ
ครับ
คือมันไม่ได้น่ากลัวมันไม่ได้เป็นแดนเถื่อนมันไม่ได้แบบโอ้โหสนธยาแบบที่หลายๆคนแทบจะเรียกว่าเป็นแดนแปดกันอยู่แล้วคือต้องบอกว่าอยากให้เข้าใจชาวบ้านที่เขาอยู่ในนั้นด้วย มันอาจจะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
ที่เป็นคนที่ใส่ไม่ดีที่เป็นคนแย่ที่เป็นคนที่ไม่โอเคที่เป็นคนไม่น่ารักอุ้ยแต่อีก
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ในนั้นน่ะเขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ คือสถานการณ์มันวิกฤต บางคนก็เครียดหาทางออกไม่ได้หรือไม่รู้ที่จะเหมือนกับควบคุมอารมณ์หรือว่าไม่รู้จะควบคุมสถานการณ์หรือว่าปรับสภาพจิตใจยังไงมันก็ต้องมีกันบ้างแต่ไม่ได้แปลว่าคนที่ก่อเหตุที่มันเป็นเหตุอาชญากรรมหรือเป็นคดีอาญาจะถูกปล่อยผ่านนะ
ครับ
ใครก่ออาชญากรรมก็ต้องดำเนินคดีย้ำอีกครั้งพื้นที่เขตแปดไม่ได้มีผู้มีอิทธิพลจะมีก็แต่ ผู้ที่ยืนแถลงข่าวณตรงนี้ที่เป็นผู้มีอิทธิพลก็คือตำรวจภูธรภาคเก้านี่แหละ ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเราผู้มีอิทธิพลในที่นี้คือเขาเล่นคำนะ
อ่าอ่า
ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นผู้มีอิทธิพลและอยู่เบื้องหลังอะไรนะแต่เขาแค่จะบอกว่าเขาคือผู้บังคับใช้กฎหมาย
ผมเชื่อ
และเขาจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแน่นอนไอ้เรื่องแบบมาฟงมาเฟียเนี่ย
ไม่มี
มีแผนด้วยภูธรภาคเก้ามีแผน
มี มีอะไรทั้งสิ้น
จะทำให้พื้นที่เขตแปดเป็นชุมชนสีขาวแปลว่าตอนนี้ไม่ขาวใช่ไหม
พี่น้องหาดใหญ่ ตลาด แถวนั้นดี ถ้าถามว่าถ้ามาใหญ่ถ้า ผมเชื่อว่าทุกคนน่ารักหมดนะครับที่นี่ยืนยันนะครับไม่มีอิทธิพลไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะครับพี่น้องหาดใหญ่เป็นคนที่น่ารัก ตลาดแถวนั้นชุมชนแถวนั้นเนี่ยดี ถ้าถามว่าถ้ามาใหญ่ถ้ามาสงขลาจะไปไหนก็ไปตรงนั้นแหละครับตลาดกิมหยงชุมชนต่างๆมันเป็นความน่ารัก ผมผมยังไม่ทราบรายละเอียดแต่ไม่มีหรอกครับผู้มีอิทธิพลยืนอยู่ตรงนี้
ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดจากความเครียดของคนในพื้นที่ก็ได้
ไม่มี
ค่ะ
บางคน
อะไรทั้งสิ้นนะครับ
ก็บอกว่าก็เรือผ่านหน้าบ้านฉันเนี่ย
น่ารัก
ทำไมถึงไม่แวะรับหน่อยก็เลยจุดประทัดบ้างยิงพลุขึ้นไปบนท้องฟ้าบ้างยิงปืนกันบ้าง
คือเหมือนอยากเรียกเพื่อบอกให้รู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ
ชุมชนต่างๆมันเป็นความน่ารัก
แต่มันก็อาจจะย้อนแย้งหรือเปล่ากับคลิปเสียงก่อนหน้านี้ที่มีการตะโกนออกมาว่าอยู่กันได้ไม่ต้องมายุ่ง
อืม
อันนี้ตำรวจต้องไปคุยทำความเข้าใจนะ
นิดนึงอ่ะแต่แต่เขาบอกแล้วไงว่าเขามีนโยบายจะทำให้ชุมชนเขตแปดเป็นชุมชนสีขาวแปลว่าไอ้สีเทาเทามนมนมองมองดำดำที่แทรกซึมอยู่เขาก็จะไปจัดการ
คนก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าพื้นที่เขตแปดเนี่ยมีคนที่มีอิทธิพลหรือเปล่ามีในเรื่องของการค้ามนุษย์หรือเปล่ามีเรื่องของการพนันหรือเปล่าหรือมันมีอะไรเกิดขึ้นถึงมีปัญหาอยู่เขตเดียว
อยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยที่ว่าจ้างเข้าไปรับ